ครับสวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่อง พ่อใจดีนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 8นะครับวัน8วันจันทร์ที่8เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่8เนาะครับเนาะ พอดี พ่อใจดีสิเอาแนวทาง พระสายป่าสายธุดงค์พี่น้องสายป่าเนาะบอกใส่ง่ายๆสายป่าเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้อง พอดีไปธุระมาก็เลยพ่อ ก็เลยเข้าไป หาเพิ่นพี่น้อง ไปพบปะไปคุยกันเนาะว่าเพิ่นมาจากไสไปจังใดพี่น้อง เพิ่นสิเดินทางไปทางใด เพิ่นสิไปไสต่อเนาะพี่น้อง ก็เลยไป กราบนมัสการเพิ่นพี่น้อง แต่เพิ่นก็บ่ให้ถ่ายบ่ให้ออกหยังละพี่น้องก็บ่เป็นหยัง เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถามเพิ่น สิเดินไปเรื่อยๆพี่น้องเดินทางไปเรื่อยๆเนาะ เดินไปเรื่อยๆ เพิ่นสิเดินทางไปเรื่อยๆพี่น้อง ยังบ่มีจุดหมาย ยังบ่มีจุดหมายปลายทางเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปหาเพิ่น เพิ่นก็เดินธุดงค์มา องค์เดียวเนาะพี่น้ององค์เดียว เดินเดียวพี่น้อง คือไปทางสกลเนาะพุ่นละ ก็เลยเข้าไป ถามเพิ่น โอ้เดินป่าเดินดง บ่ฝันดีแน่บ่ปู่เอ้ยบ่นิมิตเห็นท่านเห็นนี่แน่บ่ บ่นิมิตฝันแน่บ่ปู่ โอ้ยว่าซั่นว่า ก็มีบ้างเล็กน้อย ก็มีบ้างเล็กน้อยว่าซั่นว่า จักสิเป็นจังไดเด้อพ่อออกเอ้ยว่าซั่นว่า คันเป็นหานหายไปแล้วก็บ่ถือก็สิบ่ว่ากันบ่น้อว่าซั่น ก็บ่ว่าละก็บ่ว่าละว่าเพิ่นบ่ว่าดอกว่าก็เลยว่าจังซี่ มันก็มีเข้ามีหลุดก็บ่มีผู้ใด รู้ผู้ใดเห็นแค่เลขนิมิตฝันฝันหามันฝันดีฝันบ่ดีเนาะบ่แม่นเลขคำนวณเนาะ ก็เลยว่าอธิบายเพิ่นฟังเนาะพี่น้อง FC นะครับ เพิ่นก็ บอกให้ฟังเนาะ ก็เพิ่นก็เว้าเป็นโตนี่ละเว้าเป็นอันนี้นี่ละเรื่องกล้วยเรื่องอิหยังนี่ล่ะ ฝันว่า อิหยังนี่ล่ะพี่น้อง กล้วยน่ะมีอยู่ หวีหนึ่งพี่น้อง กล้วยมีอยู่หวีหนึ่งเนาะ กล้วยมีอยู่หวีหนึ่งเพิ่นว่า กล้วยมีอยู่หวีหนึ่งแต่บีออกมานั่นห้าหน่วย ว่าซั่น กินไปแล้วสอง ว่าซั่น จงไว้สามพี่น้อง พี่น้องตีเอาว่าจังได กล้วยหวีหนึ่ง ก็บ่รู้ว่ามีจักหน่วย กล้วยหวีหนึ่งแต่เพิ่นหักออกมาบีออกมาหั่น ห้าหน่วย เพิ่นว่าบีออกมาน่ะห้าหน่วยเอาห้าหน่วย แต่กินไปแล้วสองเพิ่นว่าจงไว้แค่สามว่าซั่นว่า สิตีว่าจังไดว่าซั่น พี่น้อง FC ให้คิดเบิ่งเอาเด้อ กล้วยหวีหนึ่ง บีออกมาหักออกมาเอาห้าหน่วย บัดนี้กินไปแล้วสองจงไว้สามพี่น้องเอา มันสิเป็นหยัง พี่น้องมันสิเป็นหยังพี่น้องว่า ก็เลยพากันตีเนาะพี่น้อง ตีจักสิตีแบบใด ก็บ่รู้ว่าสิตีแบบใด เพิ่นก็เลย ตีให้พี่น้อง เพิ่นว่า เพิ่นว่าอยู่ว่า เอา พ่อออกเอ้ยว่าซั่น ปู่สิตีให้เด้อว่าซั่น ตีให้ก็ตีให้ปู่เอาก็เลยว่าซั่น เดี๋ยวได้พี่น้องเดี๋ยวสิเขียนอันวันที่ไว้ก่อนมันสิหลงพค 2566เลขบ่หลายที่พี่น้องเลขสามตัวหางเดียวนึงเด้ เลขสามตัวหางเดียวเนาะ ปู่สายป่า เพิ่นวางสั่นบ่ให้ ออกชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นว่าบ่เป็นหยัง แม่นเดินป่าไปบ่พ้อกันโลกมันกลมจังได๋ก็พ้อคือเก่าว่าซั่น คันแม่นนั่น สิ อันนั้นอีหลีนั่น คันแนวทางเข้าอีหลีหั่นถึกอีหลีหั่น พากันไปทำบุญไปเฮ็ดโรงทอกโรงทานเด้อว่าซั่น ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิ ไปตามเพิ่นบอกตัวเลขที่เพิ่นแนวทางเพิ่นให้เนาะพี่น้องเพิ่นตีให้เนาะเพิ่นตีให้เนาะ เพิ่นตีให้นี่พี่น้องให้3ตัวก่อนเด้ คันว่าตีบ่เป็นเนาะ ก็บ่รู้สิว่าจังไดแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าโอ้ยก็ตีบ่เป็นแล้วปู่เอ้ยเนาะ เพิ่นก็ตีให้พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เพิ่นตีให้พี่น้อง เนี่ย ให้เบิ่งเอาพี่น้อง เท่านี้ละพี่น้อง กันสองตัวกันนี่ละพี่น้องเพิ่นให้จังซี่เด้เพิ่นวางซั่นเด้ นี่แหละ เพิ่นให้จังซี่พี่น้อง ตัวเดียวเม็ดเดียวแขนๆพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ผู้ใดทุนหน่อยก็ซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย พี่น้อง ปู่สายป่าพี่น้องเมื่อวานเพิ่นเดินธุดงค์มาก็เลยไป เพิ่นพักอยู่ อินตปักกดอยู่ก็เลยเข้าไปเล่นนำเพิ่นเนาะ ก็ถามไทยสารทุกข์สุขดิบกันนี่ล่ะพี่น้องว่าสิเดินไปทางใดมาจากทางใดนะพี่น้อง นะครับ ก็เลยถามเพิ่นว่า โอ้ไปจังใดมาจังไดเนาะปู่เอ้ยเดินทางมาจากทางใด เลยถามว่าปู่สิไปไสก็สิไปพุละไปทางพุละสกลสกอยไปพุละว่าซั่นว่า โอ้เดินป่าเดินดงบ่มี ตัวดีแน่บ่ปู่ว่าซั่น โอ้ยมีก็ฝันก็นิมิตจักสิเป็นจังไดพ่อออกเอ้ยว่าซั่นว่า มันก็เป็นแค่ความฝันความเชื่อเนาะ บัดพอหายไปแล้วก็ย้านเพิ่น บ่ถูกมา พ่อออกแม่ออกก็สิเว้าสิจมก็เลยอธิบายเพิ่นฟัง เอ้ยแนวทางมันมีเขาไม่หลุดปู่เอ้ยเอาโผดผายคนทุกข์คนยากแน่ หาเพิ่นโชคหมานเพิ่นทำบุญนำปู่ โอ้ยบ่ต้องทำบุญนำปู่ดอกคันได้แล้วก็ ให้เอาไปทำบุญ ไปทำโรงถอกโรงทานหม่องใดเพิ่นมี วัดใดเพิ่นเฮ็ดบุญก็ให้ พ่อใจดีนี่ไปทำบุญเฮ็ดโรงทานให้ซะ ไปทำบุญเอา ว่าซั่นว่า บ่ต้องคิดนำปู่ดอกก็เลยว่าปู่ก็เลยว่าจั่งซั้นเอาก็บ่เป็นหยัง ถ้า สิเฮ็ดแบบนั้นให้ปู่เด้อถ้ามันเข้าแนวทางเข้า ก็เลยวางซั่นกันรับปากกันวางซั่นเด้ ก็ปู่ก็เลยว่าเอาจังซั่นละ บ่ต้องห่วงปู่ดอก คันพากันโชคหมานแล้วก็พากันไปทำบุญหัน ทำบุญให้เจ้าของอธิษฐานให้เจ้าของ ปัจจัยเป็นสิ่งภายนอก ว่าซั่นว่าทำบุญหลายๆ มันสิเป็นกุศลแก่เจ้าของปู่ว่าจั่งซั่นเนาะ เอาพี่น้อง FC ปู่ว่าจังซั่นแล้วก็เลยเอากราบนมัสการลากันไปเนาะ ก็เลยเอามาฝากพี่ต้อนน้อง เนาะพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อเลขของปู่สายป่าบ่มีหยังพี่น้อง แม้แต่ขอเบอร์โทรก็บ่ให้เด้อพี่น้องสิติดต่ออีกก็บ่ให้พี่น้องก็บ่เป็นหยังเพิ่นบอกให้ไปทำบุญเฮาก็ทำบุญให้เพิ่นถ้าเป็นดังหวังเนาะพี่น้องถ้าเข้าเนาะพี่น้องเลขบ่หลายโต บ่หลายหางตัวเดียวเม็ดเดียวแข็งๆพี่น้อง เนาะ ตามที่ปู่เพิ่นเว้าเนาะบุญบารมี เฮ็ดมานำกัน แต่ชาติปางก่อน พี่น้องก็คือสิ ได้พบได้พ้อกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาผู้ใด สิเป็นบุญเป็นวาสนาเลข953เนาะพี่น้องเนาะ สิได้ทำบุญร่วมกันพี่น้องเอา เบิ่งคลิปปู่สายป่าของพ่อใจดี Channel เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคลิปปู่สายป่าเพิ่น เนาะครับ หาโศกหามานหาได้ทำบุญร่วมกันครับผมเดี๋ยวสิไปทำโรงทาน ขึ้นทางช่องพ่อใจดี Channel เนาะครับเนาะสิได้เห็นกันทุกคนว่าไปทำบุญจริงบ่ถ้าแนวทางของปู่สายป่าเขาเนาะเพิ่นก็สิได้เห็นเฮาก็สิได้เห็นนำกัน ครับผม ได้เฮ็ดโรงทานร่วมกันว่าโรงทานอีหยังก็แล้วแต่ปัจจัยเฮาสิฮอดบ่ฮอด ปัจจัยหลายก็ได้เฮ็ดหลายพี่น้องปัจจัยน้อยก็ได้เฮ็ดน้อยพี่น้อง เอาสำหรับ ปู่สายป่า นะครับเนาะเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเนี่ยนะครับเด้อ เพื่อ เป็นกำลังแรงใจเนาะพี่น้องคนไทยบ่ถิ่มกันพี่น้องเอาพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พี่น้องเพื่อมีโชคมีลาภเพื่อบุญบารมีเฮาทำงานรวมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนเนาะพี่น้องเนาะกับปู่กับทางช่องพ่อใจดีกับ FC ที่เบิ่งพ่อใจดีอยู่เนาะหาเพิ่นให้แนวทางถือ3ตัวตรงๆหางเดียวพี่น้องบ่หลายตัวพี่น้อง ใครพี่น้องอยากตัดจังใดก็ตัดเอาตามสบายได้พี่น้องเด้อ ตัดเอาตามสบาย เพราะว่าปู่ให้มา 953 พี่น้องสิตัดเอาจังใดก็แล้วแต่พี่น้องตามใจพี่น้อง มัก 93 ก็ได้ มัก 95 ก็ได้ มัก 53 ก็ได้ แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเอาได้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็แค่เป็นแนวทางเนาะพี่น้อง เอา ถ้าเฮาสิมีบุญวาสนาร่วมกันทำบุญลงทานนำกันพี่น้อง กะขอให้เป็นยังบุญเนาะ บุญกุศลนี่เคยทำกันมาร่วมกันมา ขอให้ออก 953 ตรงๆ พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ต้อนน้องส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม